รีวิวไม้แบด Yonex Astrox 77 Pro นะครับผมสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับโยจากช่อง Badmaija นะครับวันนี้มารีวิวในส่วนของ 77 Pro นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ตบหนักนะครับผมตบหนักมากนะครับผมแล้วก็ก้านเนี่ยค่อนข้างเป็นก้านกลางนะทุกคนไม่ได้แบบว่าก้านแข็งมากนะครับหัวหนักนะครับตบแบบสนุกมากจริงๆนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นไม้ที่แอนเซยองใช้นั่นเองนะครับตัว 77 Pro นี้ออกมาทั้งหมด 2 รุ่นนะครับนั่นก็คือ 3U แล้วก็ 4U นะสำหรับน้ำหนัก 3U นะครับจะอยู่ที่ 88 กรัมนะครับส่วน 4U จะอยู่ที่ 83 กรัมนะครับ 4U จะสามารถขึ้น เอ็น ได้สูงสุดนะครับ 20-28 ปอนด์นะครับส่วน 3U เนี่ยจะขึ้นได้สูงสุด 21-29 ปอนด์นะครับในส่วนของเทคโนโลยีนะครับผมก็จะมีในส่วนของ T-Joint นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ Nanometrics นะครับผมก็ทำให้หัวเนี่ยค่อนข้างหนักแล้วก็ก้านเนี่ยแบบก้านรู้สึกว่าก้านนุ่มมากนะเวลาผมตีดาดนะครับแล้วก็เวลาตบเนี่ยมันรู้สึกว่าลูกมันจะจิกมากนะครับผมจิกแบบจิกสุดๆเลยนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่ หัวหนักแต่ตีสบายนะครับถือว่าเป็นไม้ที่ค่อนข้างโอเคมากๆนะครับผมแล้วก็ไม้นี้นะครับผมขึ้นเอ็นมา 29 ปอนด์นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นไม้ที่ตีได้ดีมากๆนะครับใครที่ชอบสายบุกนะครับผมแนะนำเลยนะครับ Yonex Astrox 77 Pro เจอกันครับสวัสดีครับ